แม่ตกใจ <laughs> ไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่อันนี้ก็
คุณแพรรี่คะ
อะไรนะคะ ขายดีมากเลยนะคะราชาหอยทอดแม่สวัสดีค่ะ
อยากจะสั่งปลาแต่กดไม่เป็นอ่ะป.1อ่ะ
ค่ะ แม่อ๋อแม่ให้ลูกสั่งให้ได้ไหม
จ้า
แม่จะสั่งเองนะเดี๋ยวแม่โดนหลอก
ใช่
ให้ลูกสั่งให้เขาอาจจะรู้เพจหนูคนตามจริง4 ล้าน
พี่อยากให้เขาดูประจำเลย
โอเคงั้นให้ลูกสั่งนะแม่จะสั่งเองนะ
ได้ได้
โอเค
จะได้สั่งปลา
ได้
เพราะตอนนี้จะสั่งปลา
เซลฟี่นะแม่นะเพราะว่าเดี๋ยวหนูเดินไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ได้เชอฟี่
มาได้หนูเซลฟี่ให้มา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มาขอบคุณค่ะ แม่อ่ะพี่มาแม่มา โอเค
ไม่ถ่ายเดี๋ยวนอนไม่หลับเขาดูทั้งวัน
ขอบพระคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะแม่มา โอ้โหกลิ่นหอยทอด
อ้าว
ยืนได้ถูกที่แล้วเกิน กลิ่นหอยทอดแรงมากเลยเฮีย
ขอบคุณนะคะ
มาใส่หนูเหรอมา
เดี๋ยวสักรูปหนึ่ง
เฮ้ยไม่ไลฟ์ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวต้องทำงานก่อนเดี๋ยวหนูทำงานก่อน <laughs> ไม่ไลฟ์ไม่ได้สิคะ ไม่ไลฟ์หนูจะไม่ได้มางานนี้ ขอบคุณค่ะได้ค่ะได้เฮียมา
เดี๋ยว
โอ้โหของกินเยอะมาก
ขอหน้าร้านหน่อย
มาค่ะวันนี้ขายไปกี่หมื่น
วันนี้น่าจะประมาณ500ชุดแล้วครับประมาณนั้นครับ
500แล้วเหรอคะโอ้โห
เดี๋ยวจะอยากจะให้ชิมสักจานหนึ่ง
มาค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้น่าคุ้นนะคะ
ครับ
อันนี้น่าคุ้นมากนะคะอันนี้น่าคุ้นนะคะเนี่ยน่าคุ้นมากเลยนะคะเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ อันนี้สวย
เอามาค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะแม่แดงหาอะไรกินนะคะเดี๋ยวหนูเดินไลฟ์สดให้เขาแป๊บหนึ่งไปค่ะไปค่ะเหมือนเรามาเบียดเบียนเขายังไงไม่รู้เพราะว่า คนก็คนในงานเยอะมากทุกคนอยากบอกว่าหูยคนเยอะมาก แล้วก็ของกินเยอะมากเลยแม่ขายดีๆนะคะขอให้ขายดีๆนะคะ นะคะ ขายดีขายดี ก็มาเดินได้นะคะเย็นๆมีพัดขอบพระคุณค่ะนี่ได้พัดบูหงามาละ พอเดินเดินไปพัดไปเย็นๆแล้วก็มาเลือกซื้อเอานะคะใครอยากทานอะไรก็เลือกเลยอาหารมีหลากหลายมากเยอะจริงๆถ้าจะให้รีวิวทุกร้านก็คงจะไม่ไหว
พี่ผัดบวบด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เขาจะมีซุ้มให้นั่งทานนะคะถ้าใครแบบไม่รีบก็มานั่งทานได้นี่อย่างคุณแม่ท่านนี้ก็เน่ๆมากับน้องด้วยตัวเล็กน่ารักสวัสดีค่ะก็มานั่งเลือกเอาเลยนะคะว่างตรงไหนนั่งตรงนั้นได้เลยสามารถนั่งทานได้หรือใครจะมาซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยอยากให้มาทุกคนคนเยอะมากจริงๆระวังหลังให้น้องด้วยนะคะระวังหลังให้น้องตะนิดนึงเดี๋ยวหัวขมำ มีอยู่คนเดียวด้วย ทั้งขับรถไลฟ์สดทุกสิ่งอย่าง สวัสดีค่ะแม่ไปหาอะไรทานกันนะคะตรงนู้นนะคะสวัสดีค่ะแม่อร่อยไหม อร่อยโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะนี่ก็มีชุดทงชุดไทยจากวิสาหกิจชุมชนนะคะอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เหมือนไปพวก ประจำจังหวัดนะคะนี่สุมินตาผ้ามัดย้อมก็มีเยอะแยะมากมาย มีผลิตภัณฑ์น้ำหอมนะคะนี่อันนี้ใส่สบายนะคะเป็นพวกผ้ามัดย้อมจะใส่สบายมากใครที่สำหรับชอบแบบใส่เสื้อผ้าแบบใส่สบายก็สามารถได้เลยหรือใครจะนี่ชุมชนหัตถศาสตร์เพื่อสุขภาพใครปวดหลังปวดเอวปวดคอนี่คือทำไมต้องนวดคะคุณแม่ อ๋อมันตึงนิดนึงนะคะอ๋อคอบ่าไหล่ก็สามารถนวดกันได้เลยตรงนี้ รับลูกค้าได้เท่าไหร่คะ
ฮะคุณแพรรี่คะขออนุญาตค่ะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
คะ อะไรคะ อู้อะไรร้อนๆน่ะ
ค่ะคุณแพรรี่คะ
แม่อย่าใส่หลังหนูเลย
ให้ค่ะใส่คอนิดเดียวค่ะ
ได้ โอเคโอเค
อุ่นๆนะคะ
เดี๋ยวเวลาแม่เอาออกเดี๋ยววิกหนูมันจะไปด้วย
พยายามค่อยๆค่ะ
<laughs> แม่ต้องระวังนิดนึงนะหนูใส่วิกอยู่
ไม่ค่ะคุณแพรรี่ค่ะค่อยๆค่ะ
<laughs> อ่ะโอเค โอเคดีมากเลยรู้สึกดีมากเลยค่ะ
ค่อยๆนะคะ
อะไรมันทำไมมันอุ่นๆอย่างนี้คะมันคืออะไรคะอันนี้
เป็นธัญพืชประคบร้อนใช้กับไมโครเวฟค่ะ
อ๋อสามารถเอาไปใช้ได้เลยพี่ก๊อฟดูผมให้หน่อยข้างหลัง สามารถเอาไปใช้ได้เลยใช่ไหมอ๋อ
สวยค่ะ สอง
อันนี้มาจากสมุทรปราการแม่สบายคอไหมใส่อันนี้
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
อ๋ อเคยไป
ใช่
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเคยไปค่ะ
แต่สวยวันสวยคืน
ขอบคุณค่ะ สวยมาเพื่องานนี้เลยโดยเฉพาะเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะนี่ค่ะคนที่รังสรรค์ให้หนูสวยอยู่ข้างหลังนี้นู่นค่ะนี่ชุดเขียวๆนี่ค่ะ ทุกคนทั้งช่างหน้าช่างผม ขอบคุณนะคะอ่ะนัวคอบาไหลไปค่ะได้ทุกรุ่นเลยนะคะไม่เกี่ยงอายุได้หมดเลยอ่ะไปเซลฟี่ กลับ
สวยมากเลย
โอเค ใส่ชุดเหลืองเหมือนกันเลยวันนี้เรา นะคะอ่ะ ไปค่ะไปต่อ สวัสดีค่ะ
มาจากเชียงใหม่
อันนี้เป็นอะไรเจ้าเชียงใหม่กับเจ้าแม่โอ้จะได้มาไกลอันนี้เป็นอะไรอย่างนี้ผ้าทอตีนจก
ตกแล้วก็
แล้วก็อะไรอย่าง
โดนมือเจ้าพาโดนมือ
อ๋อผ้าดุนมือนะเจ้าโอ้งามขนาดเลยเจ้า <laughs> ขอบคุณเจ้า
จ้าขอทายรูปได้ก็
งามขนาดได้เจ้าแม่มาคนเดียวกับเจ้า
จ้าขอบคุณ
เจ้ามาเจ้า
อ่ะเดี๋ยวขอ
คือขายดีๆนะเจ้า
จ้า
เอาไหนกล้องอยู่ทางใดเจ้า
นี่กล้อง
เอาก็ ถ่ายรูปแต่ไม่ให้กล้อง <laughs> แล้วเดี๋ยว จะไปเอารูปทางใด
ยายดีใจ
อ๋อยายดีใจกับเจ้า
จ้า
เจ้า
เชียงใหม
อยู่เจียง่ใหม่เจ้านี่มาจากเจียงใหม่เจ้า
งานก็อยากจ้าขอบคุณ
ขอบคุณจัดนักเจ้า
อวยพรขอให้คุณเทคุณไพรีสวยตลอดไป
ขอถ่ายหน่อยค่ะถ่ายด้วยถ่ายด้วย
โอ้ขอบคุณเจ้าคือแม่สวยคือแม่งามตลอดไปคือกันนะเจ้า
นะเจ้า เฮงๆรวยๆ เจ้า
ถ่ายกับคนสวย
เอามาแล้วเซลฟี่นะคะแม่ขออนุญาตเซลฟี่นะจะได้ประหยัดเวลา
โอ้ยของแม่ไปไหนแล้วแม่อยากถ่ายรูปกับเธอจัง
โอเค สองรูปพอแล้วเจ้ารูปละ50นะเจ้า
จ้า
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
นี่แม่ขอถ่ายหน่อยลูก
พูดเล่นค่ะพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น
สวยมากเลยเธอ
ไม่รู้คนเหนือเราจริงก็พูดคล่อง
มาค่ะมาค่ะแม่มา
ไม่ใช่เหนือหรอก
เหนือ
อะไร
จันทร์คนจันทร์
คนจันทร์แต่พูดเหนือได้นิดหน่อย
คนจันทร์เดี๋ยวแม่เอานี่ออก
อ่ะเป็นคนเหนือเจ้า
งามแต่คนเหนือเจ้าจังไฮ อยู่แม่สวย
แม่สวย เจ้า
คนอำเภอแม่สวย
โอ้มาไกลนะเจ้า
ขอถ่ายด้วยนะ
ได้เจ้าเซลฟี่นะเจ้า50 ปีแล้วเหรอคะอ๋อมาอยู่กรุงเทพ
โอ้
<laughs> ได้เจ้า
เอายัง
เอามาเจ้าถือให้เจ้า
ขอบคุณค่ะ
พี่ถือหนูถือให้ สวัสดีค่ะ
สวยมากค่ะ
สวยมาเพื่องานนี้เลยค่ะถ่ายภาพไว้ให้บ้างนะคะใช้งานแฟนนะคะนี้
ถ่ายภาพกับ มุมนี้ด้วยนะคะคนสวย
วันนี้มากับแฟนนะคะแฟนหล่อมาก
ถ่ายภาพกับชาวอุบลหน่อยค่ะ
อะไรนะคะอุบลนะจ๊ะ
ถ่ายภาพกับชาวอุบลราชธานี
อันนี้ ผ้าป้าติ๋วผ้าป้าติ๋วนี่มันเป็นจะได
ภาพป้าติ๋วค่ะ ผ้าป้าติ๋วก็เป็นดอกฝ้ายแท้เป็นฝ้ายฝีมือจากดอกฝ้าย
อ๋อเป็นดอกฝ้ายนะคะอ๋อเป็นดอกฝ้าย
สวยหน่อยสวย
อันนี้กล้องแม่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ก็ได้อย่างนี้แหละได้แล้ว ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณจ้าได้ค่ะแม่มา อันไหนกล้องไหนกล้องนู้น
มาไหมลูกสาวมาถ่ายรูปกับพี่เขาเดี๋ยวให้ลูกสาวถ่ายด้วยค่ะแป๊บนึง
ได้ค่ะอ๋อมากับลูกสาวนะคะ
มาค่ะน้องมาค่ะ ค่ะค่ะเอาฝาก
เอามาค่ะคุณพี่คนสวยมา
ไม่ใช่หนูนั่นแหละ
<laughs> เอาเหรอ
เอาถือดีๆโอ้ยยังไม่เรียบร้อยเลย
ยังไง
เดี๋ยว ให้พี่แพรรี่ถือผ้าชาวอุบลหน่อยค่ะ
ผ้าถือผ้า
จับผ้าของชาวอุบลราชธานีหน่อย
ยังไงนะอย่างนี้นะเจ้า โอ้ผ้างามนะเจ้า
ผ้าลายนาคน้อยค่ะประจำเมืองเขมราฐ โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปค่ะ
ขอบคุณค่ะไปเที่ยวอุบลนะคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เซลฟี่นะคะ
ตอบได้ไหม
ได้เลยมา เซลฟี่เลยมาเลย มาเที่ยวงานกันนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไปค่ะแม่แดงไปตามไปด้วยกันค่ะไป ตามไปด้วยกันไม่รู้เขาจะให้เราไปไหน
ไม่มาเดี๋ยวจะโดนนี่ค่ะโดนวีน
ไปทางไหนดีคะ
แต่จะโดนวีนเพราะว่าวันนี้ปล่อยผม
นำหน้าไปก่อนเลยลูก
ขอจับมือนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เป็นแฟนเพจ
ขอบคุณค่ะแม่รอกินอะไรเนี่ย
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเขาสวนกวางอ๋อโอเคไก่ย่างเขาสวนกวางเขาอันนี้เลิศอยู่แล้วส้มตำไข่ดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยโหยของกินของ อะไรเยอะมากแน่นทุกบูธเลย แน่นทุกบูธเลยค่ะแน่นทุกบูธเลย อ้าวตายแล้วสวยกว่าในทีวีอีกแม่บอก แสดงว่าทีวีมัน
ไม่เลิศ
ไม่เลิศ
แต่ว่ามันไม่เลิศ
นะคะ มันเป็นที่ช่างแต่งหน้าค่ะบางวันช่างแต่งหน้าก็แต่งสวยบางวันช่างแต่งหน้าก็แต่งไม่สวยโอ้ย
วีนค่ะบางวันก็วีนค่ะ
ไประวังนะคะระวังตกท่อ นี่ ก็เดินชมได้นะคะทุกคนขาเนี่ยเดินจอยๆไปแดดร่มลมตกแล้วก็ สบายๆชิลๆนะคะนะ มาดู การแสดงมาหาของทานนะคะแล้วงานก็อย่าลืมนะคะจัดถึงวันที่27นี้นะจ๊ะ ยังอีกหลายวันอยู่ยังอีกหลายวันอยู่มาได้เรื่อยๆ งานเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะ
ใช่ค่ะ
11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งสวัสดีค่ะอุ้ยเอาน้องมาเที่ยวด้วย น่ารักจังเลย นะคะอ่ะ ได้ของทานกันหรือยังคะ ได้แล้วเอาไปลง TikTok อย่าลืมแต่งรูปให้ด้วยนะ <laughs> อย่าเอาคลิปสดไปลงนะคะอายเขา นี่นะคะจะมาบูชาพระก็สวัสดีค่ะ บูชาพระก็ในนี้ได้เลยสวัสดีค่ะแม่
หน่อยค่ะ สวยจัง
ได้ค่ะหนูจะได้ไม่ต้องตามพี่มาเดินสงสารน้องเดินมา ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทานอะไรอยู่คะ เหมือนหิวนะเราเนี่ย
เชิญชวนขอตัวนี้แล้วอีกประมาณ10 นาทีอ่ะ
อ่ะค่ะ
ใช่
อีก10 นาทีตัวนี้เนี่ยทุกคนก็ดูนะคะแพนไปนู่นมีอะไรบ้างตาแพนให้เขาดู ได้ค่ะมีผลไม้ลอยแก้วนะคะแล้วก็ ขนมชั้นขนมเธอนะคะขนมจีนแม่น้อยปากน้ำโพ ไอศกรีม นะคะมะม่วงน้ำปลาหวานวังใหม่โคกทอดมันปลากายนะคะ <laughs> นี่นะคะแม่หวัดดีค่ะขายดีๆนะคะไอติมตัดนะคะแล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะวังใหม่ใช่อร่อยใช่ไหมแม่ได้เลยขอให้ลูกค้าแน่นร้านนะคะ ลูกค้าเยอะๆเลยแต่แน่นทุกร้านเลยค่ะเนี่ยทุกคนโหคนไทยกับของกินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรานะจ๊ะ ของกินเยอะมากนะคะเตรียมเงินมาอย่างเดียวมาเที่ยวงานเนี่ยบอกเลย ซื้ออย่างละบูธสองบูธสวัสดีนะคะแม่เสงี่ยมไส้กรอก แม่ <coughs> เสงี่ยมไส้กรอก ไส้กรอกอีสานกระต่ายข้าวเกรียบว่าวแม่มาเป็นครับ
ใจ
ตัวหอมด้วยน้ำหอมกุชชี่ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะมา อะไรนะย้ายใส่สีส้มเลยสีเหลืองเหอะ อะไรนะคะตอนนี้เราขายปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนปลาอินทรีหนูนะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอด by แพรรี่ไพวันเปิดขายแล้วใครที่ดูไลฟ์อยู่ไปสั่งได้ inbox สั่งได้เลยจากเพจนี้ปลาอินทรีแดดเดียวทอด อย่าลืมอุดหนุนปลาอินทรีทอดหนูนะแม่ ในเพจเลยค่ะ บอกว่าในเพจจะรู้ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เห็นไหมสวยเห็นไหมฝรั่งเขายังแต่งตัวแบบเหมือนเราเลยแต่งตัวสวยนี่แจ่วฮ้อนสารคามจานเด็ดขนมจีนน้ำยาป้าแขกตลาดดินแดงนะคะโอ้โหเยอะมาก สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะขายดีๆนะคะ ลูกค้าเต็มร้านนะคะหอบเงินแสนกลับบ้านกันไปแม่ค้าแม่ขายนะคะเราเป็นแม่ค้าเหมือนกันเราเข้าใจนะคะการที่เรามาออกบูธแล้วขายดีลูกค้าเยอะก็ นี่นะคะอ่ะถ่ายไว้ถ่ายไว้เก็บหลักฐานไว้เก็บหลักฐานไว้ <laughs> พูดเล่นนะคะพูดเล่นพูดเล่นโอ้นี่มีบูธตรงนี้ก็มีที่ให้นั่ง นี่นะคะรอบเลยทุกคนขานี่ ผ้าไทยนี่รอบบริเวณพระอุโบสถนะคะตรงนี้ ก็ได้ค่ะทานอะไรกันคะสวัสดีค่ะ
ทานที่เขาขายอะค่ะ
ทานที่เขาขาย <laughs> พูดดีมากเลยทานที่เขาขายอะไรเราทานอันนั้นนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะขอบคุณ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 ค่ะ ดีและดีใจที่เราได้เจอกันตอนที่สวยๆ
กิจกรรมมาค่ะสะสมสมุดประทับตา
นี่ในงานเขาจะมีสมุดสะสมตาประทับให้ด้วยนะคะ นี่
เก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
นี่เก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะอย่างนี้ สะสมแล้วไปแลกอะไรได้คะ อ๋อได้สามารถไปแลกของที่ระลึกได้นะคะก็คือไปให้ครบ9จุดนี้ใช่ไหมคะ ได้แล้วก็จะได้อุ้ยวัตถุมงคลนี่มาตูมตะมานี่ใครอยากได้วัตถุมงคลนะคะแค่ผ่านกิจกรรมนะคะนพ ปูชนีสักการะ9สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะไปให้ครบแล้วก็ได้ ตาประทับ9จุดก็จะได้วัตถุมงคลนี้นะคะไปบูชาเป็นพุทธคุณนะเธอสวยมากงามมากนี่ได้เหรียญแบบนี้อันนี้ให้หนูเลยแล้วกันขอบพระคุณค่ะคุณเล่นเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนถือไว้ก่อนค่ะได้ค่ะได้ค่ะอ๋อค่ะอ๋อไปรับได้ที่กองอำนวยการนะคะ นี่เอาอันนี้เอาอันนี้แล้วก็ ไปรับวัตถุมงคลที่กองอำนวยการนะคะแต่ว่าต้องได้ตาประทับ9นะคะใช่ใช่นะแม่ไปทำนะ แม่ไปทำไปแม่เดินหน่อยเราจะแม่จะได้อันนี้ <laughs> ไปบูชาเอาง่ายกว่าถ้าแม่เดินไม่ไหวเชื่อหนูไปจุดเดียวเลยแล้วก็บูชาเอา สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูหนูนะคะขอบคุณค่ะ เราจะไปทางนี้นะคะได้ค่ะพี่มา ได้ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ ไป ได้ค่ะแม่มาตรงนี้นะเราจะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ป้าดูหนูในเฟซตลอดเลยอ่ะ ดีใจมากเลยได้เจอหนูอ่ะ
ดูช่องจริงหรือดูจากช่องมิจฉาชีพ
จริงค่ะ
อ๋อช่องจริงนะได้ค่ะมาหนู อ้าวเหรอคะสวัสดีครับ อ๋อเด่นไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร อ๋อ ได้ไหมคะ เช็ด <laughs> เนี่ยเราไม่ค่อยเช็ดกล้องอ่ะเราอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอถ่ายด้วยค่ะพี่แพรรี่
มาค่ะ ทำไมคนนี้ได้กล้องใหญ่อ่ะ อ๋อ อ๋อจะมาเหตุนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
ขอบพระคุณนะคะแม่ขอบพระคุณค่ะไป
ระวัง
ขอบคุณค่ะเลยค่ะดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ทานให้อร่อยนะคะทานให้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทานให้อร่อยนะคะของกินเยอะมาก อ่ะจุดไหนนะคะต่อไปทานให้อร่อยนะคะทานให้อร่อยค่ะ ไม่ต้องทานเผื่อหนูนะทานได้เลยอ่ะก็มีพระคุณเจ้านะคะอันนี้ อยู่ในวัดได้ค่ะท่านปลอดภัยเชื่อหนูอย่าเพิ่งไปบูธแอปเปิลตอนนี้นะคะ จะไม่ปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ เชียงไฮ้กับเจ้า ผ้าฝ้ายกับเจ้าอ๋อผ้าฝ้ายบัวระวงนะเจ้าอันนี้ก็จะมีบูธอีกนะคะตรงนี้ก็นี่อย่างนี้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  นะคะสวัสดีค่ะอันนี้มาจากนครราชสีมานะคะดีเทลชุมชนเครือข่ายทางวัฒนธรรม สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะคะ ตอนนี้ดิฉันได้ยินเสียงเด็กๆเขากำลังร้อง โอเอวิหารลายนะคะเนี่ยคุณจะได้ยิน สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะนี่ มาอุดหนุนกันนะคะอันนี้เป็นแบบ ของชุมชนนะคะแต่ละจังหวัดที่เขามาออกบูธกันใครชอบใส่เสื้อผ้าของจังหวัดไหนชอบผ้าแบบไหนผ้าอุบลผ้าสุรินทร์ผ้าเชียงรายเชียงใหม่อ่ะก็เลือกเลยมาเดินกันเลยชอบใส่ผ้าแบบไหน ยังไงสไตล์ไหนก็มาเลือกดูก่อนได้นะคะเผื่อจะถูกใจใส่แล้วดูแบบภูมิฐานหล่อขึ้นสวยขึ้น ก็เลือกเลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่อันนี้ผ้าจากสุรินทร์นะคะ แม่เจียไหมไทยอู้ผ้าไหมสุรินทร์สวยมากนะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยมากเธอเห็นไหม ผ้าไหมสุรินทร์สวยมาก อ๋ออันนี้เอวเท่าไหร่คะ ใส่ไม่ได้ค่ะเอว24
ถ่ายรูปหนึ่งได้ไหม
อ๋อยังไม่ได้ตัดนะคะ
ถ่ายรูปหนึ่งได้ไหม
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นหนูเอว36อะแม่นี่มัน24เองอะ
ถ่ายรูปหนึ่งได้ไหมคะ
แม่มาเอามาค่ะมาหนูเซลฟี่ให้ นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะสวยเลยเราสองคน แล้วก็มีมนตรีเครื่องเงิน นะคะอันนี้โอ้มาจากสุโขทัยนะคะนี่วัดพระปางเลยวัดหลวงพ่อเจ้าหน้าจังหวัดนะคะพูดเครื่องเงินสวยนะเครื่องเงินสุโขทัยเขาสวยนะคะ ได้ค่ะเซลฟี่นะหนูขอเซลฟี่นะ จะได้แบบ รวดเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะได้3รูปฉ่ำๆ พาหนูวนกลับมาที่อาหารอีกแล้วเหรอ อ๋อจะไปทางนี้อ๋อที่ซุ้มไฟอ๋อที่เราว่าตรงนี้ ได้นะคะหนูก้าวได้ลงได้เลยได้เลย หนูขอแค่จับมือนิดเดียวโทษนะคะอึ๊บ นี่ตรงนี้เป็นบริเวณตรงนี้เขาจะเรียกว่า ตกแต่งสู่เป็นสวนไฟนะคะให้สำหรับ มาถ่ายรูปได้เลยเป็นสวนไฟนะคะขอโทษนิดนึง เป็นสวนไฟเป็นดอกไม้ไฟนะคะนี่อุ้ยถ่ายรูปสวยนะนี่จะเป็นมีไฟมีอะไร ได้ พี่ก๊อฟดูข้างหลังให้หนูหน่อยดิดูเก่งข้างหลังหนูขอโทษ ได้ไหมไม่ใช่มันได้ใช่ไหม
ไปได้ช้าๆก็ได้ค่ะเพราะว่ายังมีเวลา
โอเค โอเคได้ค่ะ นี่อันนี้เป็นสวนไฟนะคะ ข้างนอกข้างใน เป็นคล้ายๆดอกอะไรนะ กุหลาบนะคะดอกกุหลาบ นี่เขาให้ เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ สวยๆเข้าไปถ่ายรูปได้อ่ะแม่ไปถ่ายรูปกันปะ สวนไฟถ่ายหรือยัง โอ้มีทั้งสวนไฟมีทั้งสวนแสงนี่เห็นไหมถ่ายรูปคู่กันสวยมากพี่เลือกมุมได้ถูกต้องละ นี่ตรงนี้นี่นะคะที่มาถ่ายรูปอย่างนี้เลยสวยๆแบบนี้ อ่ะ เห็นไหมล่ะข้างหลังก็จะเห็นประกรณ์ในโทรศัพท์ iPhone เครื่องนั้นถ่ายรูปให้หน่อยสิถ่ายรูปให้หน่อยสิ มาถ่ายไหมประกรณ์พี่ตาพี่ก๊อฟถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวให้ประกรณ์มาถ่ายด้วย มืดเหรอ ไปดึงแสงไม่ได้เหรอ ถ่ายยังไงให้มันมืดได้ คนสวยไม่ต้องกลัวความมืด เรามีเหมยตู เรามีเหมยตู ขอบคุณค่ะไป เดินต่อไป เดินต่อไป ค่อยๆนะคะเรายังมีเวลาอยู่ สวัสดีค่ะแม่มา มันจะมืดนิดนึงนะ ได้ค่ะมาเป็นคณะเลยไหม มาอาจารย์มาอาจารย์มาเร็ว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 อาจารย์หมอมามาเลย
มาเร็วมันอยู่ไหนอะพวกฉัน ยกนิ้วให้นี่
ขอบคุณนะคะคุณหมอขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ <laughs> ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะไปตรง
เดี๋ยวนี้จะมีร้านค้า เนี่ยทุกคนถ้ามานะก็เรื่อยๆเลยนะคะไม่ต้องรีบมีหลายจุดจริงๆบอกเลยว่ามีหลายจุดแล้วโดยที่วัดสุทัศน์ก็เป็นวัดที่ค่อนข้างจะมี